สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา มาดูดอกไม้ป่าหน้าฝนแต่ว่าเป็นหน้าฝนที่ ฝนตกน้อยครับ นี่คือกล้วยไม้ดินหรือว่านางอ้วน้อย ต้นเล็ก ไม่สมบูรณ์ อันนี้เป็น ว่านช้างผสมโขลงตัวเมีย ยังไม่ออกดอก อันนี้ก็คือนางอ้วน้อยอีกต้นหนึ่งครับ พวกนี้มีหัวใต้ดิน อันนี้เป็นผักผักอีลอก หรือว่ามังเพาะ มังเพาะห่างไก่ อันนี้ว่านช้างผสมโขลงตัวเมียกำลังออกดอกครับ ก็น่าจะเป็นกล้วยไม้ดินอีกชนิดหนึ่งครับ แต่ในท้องถิ่นนี้เขาเรียกว่านช้างผสมโขลงตัวเมีย ก้านดอกจะยาวครับ ใบมีลักษณะใบใหญ่เป็นใบพาย ก็ นำมาแบ่งปันกันชมครับ ดอกว่านป่า ดอกไม้ป่า ช้างผสมโขลงตัวเมีย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ